สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพล เอกรัตนวัฒน์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกิจสุขศิลาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริยากรธรรมโคตร วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนจะมานำเสนอการฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางวิทยาศาสตร์การกีฬา เชิญรับชมได้เลยค่ะ พวกเรา 3 คนก็ได้ไปฝึกที่หน่วยงานของ Fitness First สาขา CentralPlaza Ratthanatibet เป็นเวลา 3 เดือนด้วยกัน Fitness First เป็นธุรกิจเกี่ยวกับฟิตเนส คือคลับเพื่อสุขภาพการออกกำลังกาย มีหลายสาขาในโลก เป็นแบรนด์ในเครือกับ Celebrity Fitness ภายใต้บริษัท Evolution Wellness ส่วนของรายละเอียดของงานที่ฝึกคือลักษณะงานที่ทำจะแบ่งออกเป็น 4 ข้อหลักๆ ก็คือ 1. Service on floor ทักทายทำความรู้จักกับสมาชิก 2. แนะนำและ support การออกกำลังกายให้กับสมาชิก 3. ทำความสะอาดอุปกรณ์และเครื่องออกกำลังกาย ซึ่งเราจะทำช่วงบ่ายโมง และก่อนที่เราจะปิดคลับ และ 4. บริการสมาชิกที่หน้าเคาน์เตอร์ reception ซึ่งเราจะเช็คอินให้กับสมาชิก
รายละเอียดในแต่ละขั้นตอนของการฝึกงานนะครับผม นอกเหนือจากงานที่ทำแล้วนะครับ เราก็จะมีการเรียนตามที่หน่วยงานนั้นได้จัดโปรแกรมมาไว้ให้ ซึ่งจะเกี่ยวกับอาชีพของเทรนเนอร์โดยตรง และเมื่อเราเรียนเสร็จนะครับผมทาง Fitness First จะจัดการสอบเพื่อเข้าเป็นเทรนเนอร์ในหน่วยงานนะครับ ครับผมในส่วนของปัญหาและอุปสรรคนะครับ หนึ่งทางด้านทักษะวิชาชีพนะครับผม การฟังเพลงและการนับจังหวะ beat นะครับ ของพวกเรานั้นยังไม่แม่นพอ ยังต้องทำให้เรานั้นขยันฝึกฝนให้มากกว่าเดิมนะครับ ส่วนสองนะครับ การนวดนะครับ เราจะต้องอาศัยประสบการณ์ที่มากกว่านี้ครับ ในเรื่องของการให้แรงและการ save แรงของตัวเองนะครับ ของพวกเรานั้นยังทำไม่ดีพอ ต่อไปนะครับสองในส่วนของบุคลิกภาพนะครับ เรานั้นจะต้องปรับรูปร่างตัวเองให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่หน่วยงานต้องการนะครับ และสองนะครับ เรานั้นยังมีความกังวลนะครับ ในการเข้าหาสมาชิกใหม่ ๆ ต่อไปครับในส่วนของประโยชน์ที่ได้รับในการฝึกนะครับ ด้านทักษะวิชาชีพนะครับ อย่างแรกเลยเราได้เรียนรู้การทำงานของแต่ละแผนกนะครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้ทักษะในการ train ลูกค้าที่ถูกต้องนะครับ และสุดท้ายครับผม แล้วก็ได้เรียนรู้การนำคลาส group exercise ครับ แล้วก็ส่วนของด้านบุคลิกภาพนะครับ เราได้เทคนิคลักษณะการพูดการวางตัวกับสมาชิกในแต่ละสถานการณ์ต่างๆนะครับผม และสุดท้ายครับผมเราก็จะปรับเปลี่ยนลักษณะการแต่งกายของเรานะครับ ให้ดูดีครับ
วันนี้ผมก็จะมาสรุปการฝึกงานตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ว่าเป็นยังไงกันบ้างไปทำอะไรกันมาบ้าง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฟิตเนส ของ Fitness First มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Service on Floor การทำความรู้จักเกี่ยวกับสมาชิก ทำให้สมาชิกสนิทกับเรามากยิ่งขึ้น Support การออกกำลังกายกับสมาชิกทำให้สมาชิกมีความไว้วางใจในการออกกำลังกายกับเราทำความสะอาดอุปกรณ์ และเครื่องการออกกำลังกายทำให้เครื่องออกกำลังกายนั้นมีความสะอาดทำให้สมาชิกน่าใช้มากยิ่งขึ้นครับผม บริการสมาชิกหน้าเคาน์เตอร์หรือ reception คอยสแกนบัตรกับลูกค้าและทำความรู้จักกับลูกค้าครับผม เรียนเกี่ยวกับแผนกการทำงานของแต่ละแผนก เช่น แผนก front แผนก MC และก็แผนกเทรนเนอร์ครับ ว่าแผนก front มีหน้าที่อะไร MC มีหน้าที่อะไร แล้วก็เทรนเนอร์มีหน้าที่อะไรบ้างครับผม แล้วก็จะมีการสอนคลาสก็คือในห้อง GX หรือ Group Exercise ก็จะมีการสอนคลาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Body Pump Body Combat คลาส Signature ของ Fitness First ที่ทำให้เราเรียนรู้งานได้มากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็จะมีการออกบูธ การออกบูธนี้ก็คือไปการเหมือนกับว่าไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ Fitness First เชิญชวนการออกกำลังกายให้เขามาออกกำลังกายกับเรา ทำให้คนรู้จัก Fitness First มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ ใครที่อยากจะมาฝึกงานในส่วนของที่อยากจะเป็นเทรนเนอร์นะคะ ก็อยากจะแนะนำนิสิตรุ่นต่อไป ควรพัฒนาเรื่องบุคลิกภาพต่างๆ ให้พร้อมก่อนออกฝึกงาน เช่น บุคลิกภาพในเรื่องของรูปร่างหุ่นนะคะ การพูดต้องเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้น และเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายในด้านต่างๆ และที่สำคัญคือความรู้เพื่อนำไปแนะนำให้กับสมาชิกภายในคลับได้อย่างถูกต้อง เมื่อเกิดคำถามข้อสงสัยจากสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะคะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.